โอ๊ย โอ๊ยเจ็บตา
ตองติงโชว์
วันนี้ตื่นสาย เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันเยลลี่ลูกตานี่นะ ยาย่าเอามาเล่นแล้วไม่เก็บอีกแน่เลย โอ้ต้องมาเก็บให้ตลอดเลย ไม่เคยจะเก็บของเลย โอ้ย เยอะก็เยอะเอามาเล่นไม่เคยคิดจะเก็บ
ยังจริง
โหวันนี้ร้อนมากเลยอะ
จริงร้อนมาก
เออแบบ
เหงื่อออกเต็มเลย
นั่งเลยนั่งอ่ะนั่ง
ไปนั่ง โอ้ร้อน ร้อนมากวันนี้น้องยาย่า
ร้อนจริง
ร้อนวันนี้เป็นอะไรไม่รู้
คนมีหน้ามาจะร้อนกว่า
เฮ้ยเราสามคนอ่ะเอาเยลลี่ลูกตาไปเล่นใช่ไหม
เฮ้ยเล่น
อะไร
มาเล่นตรงเนี้ยพี่ต้องมานั่งเก็บให้อ่ะ
ไลน์
ฮะ
เล่นอะไรเพิ่งเข้าบ้านเองเนาะ
เออใช่
เออใช่
อะไรก็พี่ต้องไปนั่งเก็บนะไม่เห็นไง
ไหนอะ
น่ะมาเลยเนี่ยตรงนี้เลย
ไหน
เนี่ยพี่ต้องมานั่งเก็บให้เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เอาก็หนูยังไม่ได้เล่นเลยรอทุกคน
เออ
พี่ต้องมานั่งเก็บให้โอ้
งั้นพี่วินจริงขอไปเล่นเกมหน่อยนะ
เออไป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 จะไปทำอะไรก็ไปเลยไปไป
พี่พี่พี่เอากับพี่อะ
อะไร
ดูดิ
เฮ้ย
ทำไมตุ๊กตาพี่ไม่วิน
มาได้ไงพี่วิน
พี่วิ
พี่วินเนอร์
นมาจากไหน
อะไร
เอามาจากไหนอะ
ตุ๊กตานี้มาจากไหนอ่ะ
ก็พี่ก็ไปเก็บมาไง
เก็บมาทำไม
เก็บมาทำไม
เห็นเห็นมันน่ารักดีจะมาให้ยาเล่น
น่ารักไหน
น่ารักอะไรอ่ะ
น่ารักอะไรน่ากลัวจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออไป
เออไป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 
ไปเลยเออ
พูดน่ารักจะตาย
น่ารักตรงไหนอ่ะ
ไหนเนี่ยไหนนี่
เฮ้ย
อะไร
อะไรพี่วิน
อะไรเนี่ย
เอาเยลลี่ลูกตามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้ว
อะไรเป็นอะไรก็มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะ
เนี่ยเห็นไหมพี่วิน
อะไร
บอกแล้วว่าอย่าเก็บมามัน
อะไรเป็นอะไร
เอาไว้ตรงนู้น
เงียบๆก่อนดิอะไร
เอาไว้ตรงนู้น
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
โยนทำไมอ่ะ
ไม่เอาก็ไม่เอาไง
พี่วินเนี่ยเดี๋ยวจิงจะเล่าเรื่องให้ฟังพี่ตรงเล่าเลย
อะไร อะไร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 
เอา
ยาย่าเล่าดิ
ไม่เล่าต้องเล่ากลัว
ติงไม่เอาอะติงกลัว
ก็ก็ ก็ถ้าเกิดเอาตุ๊กตาตัวนี้มาเล่นในบ้านมันก็จะมีแต่เรื่องหลอนๆนะแบบบ้านหนูอย่างเงี้ย
อืม
ไฟเปิดปิดเองได้อย่างเงี้
เออใช่
โอ้
ย
ตอนนั้นทีวีเปิดเองเลยนะพี่
ใช่
โอ้
วินเนอร์
พี่วินเนอร์
อยู่ดีๆหมอนมันก็จะมาคุม
เบื่อเบื่อพูดอะไรเนี่ย
แล้วมันก็เดินมาบ้านห้างด้วย
ก็มันจริงอ่ะ
มันจะจริงได้ยังไงผีเผลออะไรอู้
อ่ะ
พัดลมเปิดเองด้วยทีวีด้วยนะ
โอ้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 ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วถ้ามันเป็นผีจริงนะขอให้ตาเราเจ็บไปเลย
โอ๊ย
เอาดิ
อะไรจะเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็เป็นจริง
เอาดิ อย่าไปกลัว
โอ้ยพี่วินเป็นเองทำไม่ใช่เปล่ของพวกเราอ่ะ
หรอก เอ อ
เอาเหมารวมเลยมันไม่เป็นไรหรอก
เออ
โอ้พี่วิน
ตุ๊กตาปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเงี้ย
ปัญญาอ่อนอะไรนะมันน่ากลัวจริงๆนะ
ปัญญาอ่อนเฮ้ยอันนี้ไม่น่ากลัวจริงๆเนี่ยพี่วิน
ไม่เกี่ยวนะ
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีเสียงอ่ะ
อะไรอะไรก็แผ่นดินไหวแหละไปเถอะ แล้วแค่ตุ๊กตาเอง
อย่า
กลัวอะไร
โอ้ยอย่า
อะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
โอ้เนี่ย
ไปไปไปเร็วเร็วเร็วเอาไปเร็วเร็วเร็ว
จะกลัวอะไรแค่ตุ๊กตาเอง โอ้ยนี่ก็ได้
กลัวดิพี่วินเนอร์เล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตอง น่ากลัวมากเลยมันมาอยู่บ้านไอ้ย่าเนี่ย
อืม
โอ้นั่นดิ
คืนนี้มันจะเดินไปที่บ้านอองตอง
โอ้ยยายาอย่าเล่นแบบนั้นด
โอ้ยิโอ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันเถอะปะ
ก็ได้อ่ะเล่นกัน
อ่ะก็ได้ก็ได้ได้อะไรอ่ะ
ขอปีนได้ไหมอยากปีน
ได้สิ
วีอ๋อเดี๋ยว
ตอง
อะไร
ฮะเจ็บตาเดี๋ยวนะ
เป็นไรหรอ
เข้าบ้านไปนะ
โอ้ยมีเอ้า ยาย่าเป็นไรอ่ะอิงติง
เออไม่เป็นไรหรอกงั้นเราเล่นกันต่อดีกว่า
อืมเดี๋ยวก็คงหายอ่ะ นี่อิงติงดูนะ
เลย
ตอนนี้นะครับอองตองเข้านะครับก็กำลังโอ้โหก้าวแล้วครับ
เออ
เออถึงแล้ว
สอง ก้าวที่หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรก้าวที่สองไม่เป็นไรก้าวที่สาม
อิงติงถืออิงติงถือ
ลงไปเลย
หายไปเลย หนึ่งสอง
สาม
มันไม่ไหลอ่ะ เออเนี่ย
เอ้ย
โอ๊ย
เอาพี่ตองไปอะไรอ่ะ
โอ๊ย มันหน้ามันโดนดินแล้วเจ็บอ่ะ
ฮะ
อีเดียวโฮสมา
อะไรอ่ะ
โอ๊ยมันเจ็บอ่ะ
พี่อองตองกับพี่อาย่าเป็นอะไรเนี่ยงั้นเราเล่นกันต่อคนเดียวก็ได้ โอ้ยพี่อองตองพี่อาย่าพี่ตอง
โอ้ยโอ้โหเจ็บอะโอ้ย โอ้เจ็บมากเลย ย่าตองเจ็บตา
โอ้ย ไปเล่นอะไรกันมานะเด็กพวกเนี้ย คราวหลังเล่นอะไรให้มันระวังระวังหน่อยนะลูก
ค่ะ โอ้ยเจ็บตาพี่วินเนอ
พี่ วินโน่
ร์
พี่วินเนอ
จะไปแพ้ทำไม
ร์
อ่ะ
โอ้
เนี่ยเอารีบเอาไปคืนเลยนะพี่วิน
พี่วินเนอร์มันเป็น
อะ
อืม
เพร ตุ๊กตาเลยเนี่ย
ใช
โอ้ถ้าพี่วิน่เนอร์ไม่ไปทานนะพวกเราก็ไม่เป็นแบบนี้
เจ็บ
โอ้ย
หรอก
ใช่
โอ้แม่มันน่ากลัวมากเลยอะพี่วินเนอร์
จะไปรู้ไหมอ่ะเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออเจ็บแบบเจ็บมากพี่เวนรีบเอาตุ๊กตาไปคืนเลยนะ
ตาปูด อืมใช่
เออได้เอาไปคืนก็ได้
รีบเอาไปคืนเลย
รีบเลยนะ
ไปเร็ว
ปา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 เนี่ยอยู่เนี่ย
เอาไปไม่ต่อมา
เอาไปคืนเลยว่า
เอาเอาไป
เอาไป
เอาไป
คืน
นี่
เลยไปยัง
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บอ่ะพี่วินเนอร์เนี่ย
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย
จริงๆเลยถ้า พี่วินเนอร์ไม่พูดก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย
เออก็ไม่รู้เลยไปไป
เจ็บตาเนี่ยพี่วินเนอร์นะ
โอ้ยจะไปรู้ล่ะ
พี่น่าวางเลยเฮ้ย
เอาไปวางเลย
เอาวางดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมลูกตามันมีอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย เยลลี่ลูกตามันยังอยู่ตรงนี้เลย
เห็นไหมตัวนั้น
โอ้ทำไมเยลลี่ลูกตามันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
วางเลยวางเลยวางเลย
รีบวางแล้วรีบ
อุ้ยวางไป
ไปกลับเลย
กลับแล้วแล้ว
โอ้ยเจ็บอะ
เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนมันจะหายแล้วอะ
มันไม่เจ็บแล้วอ่ะ
เฮ้ยหายแล
เฮ้ยมันหายแล้ว
้ว
ไม่เจ็บ
หายแล้วแสดงว่าเอาตุ๊กตาไปวางแน่เลย
กลับไปปกติ
เออจริงด้วย
เออ งั้นที่ดีพี่หลังอ่ะพี่วินอย่าลบหลู่อีกนะเดี๋ยว
ใช่
เออ
ก็เจอเรื่องแย่ๆแบบนี้อีกอ่ะ
เออไม่เอามาแล้วไม่เอามาแล้ว
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะปะ
น่ะ อ๋อก็เป็นกันบ้างคะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆนะคะเจอสิ่งของที่อยู่เรี่ยราดนะคะก็ไม่ควรเก็บมาหรือว่าลบหลู่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กดแชร์กด subscribe นะคะ